สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันจันทร์ที่ 24 กรกฎาคม 2566 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ วันนี้เวลา 9:05 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนำผู้แทนเทศบาลที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ เทศบาลน่าอยู่อย่างยั่งยืนยอดเยี่ยมระดับประเทศ และเทศบาลด้านสิ่งแวดล้อมยั่งยืนยอดเยี่ยมระดับประเทศ ประจำปี 2565 เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานถ้วยรางวัล สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสนี้คณะผู้บริหารกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พร้อมด้วยผู้เกี่ยวข้องร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิ่งของต่างๆ นายประยูร อินสกุล ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นำคณะข้าราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคที่จะเกษียณอายุราชการในวันที่ 1 ตุลาคม 2566 เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาดังนี้ 1. สำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ 2. กรมชลประทาน 3. กรมตรวจบัญชีสหกรณ์ 4. กรมประมง 5. กรมปศุสัตว์ 6. กรมพัฒนาที่ดิน 7. กรมวิชาการเกษตร 8. กรมส่งเสริมการเกษตร 9. กรมส่งเสริมสหกรณ์ 10. กรมหม่อนไหม 11. สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม 12. สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร ในโอกาสนี้ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย ศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์ทันตแพทย์สิริชัยเกียรติถาวรเจริญคณบดีคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลและคณะนำทันตแพทย์หญิงวิไลลักษณ์จันทวงศ์และทันตแพทย์หญิงมลิมรจันทบุรีผู้ได้รับพระราชทานทุนการศึกษาตั้งแต่ปีการศึกษา 2559 ปัจจุบันสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทหลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาทันตแพทยศาสตร์วิชาเอกการประดิษฐ์ใบหน้าขากรรไกรหลักสูตรนานาชาติคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษา นายเกออกชมิดเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ในโอกาสนี้นางเยเวียดลี่ฟงภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงร่วมงานดนตรีไทยอุดมศึกษาครั้งที่ 46 ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้เวลา 14:45 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมวชิราลงกรณ์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีจังหวัดสุราษฎร์ธานีทรงร่วมงานดนตรีไทยอุดมศึกษาครั้งที่ 46 ศรีวิชยคีตาปัญญาสมวัฒน์ราชภัฏสุราษฎร์ธานีโอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการ 50 ปีแห่งการก่อตั้งมหาวิทยาลัยเปิดสอน 8 คณะวิทยาลัยโดยในปี 2565 ได้คะแนนประเมินจาก The Impact Ranking หรือ ITA ของสหประชาชาติให้เป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏอันดับหนึ่งของภาคใต้และอันดับที่ 6 ของประเทศ นิทรรศการสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีกับการทรงงานด้านสักวาโดยทรงสักวากลอนสดเป็นครั้งแรกเมื่อปี 2530 เรื่องสังทองตอนรจนาเลือกคู่ ต่อมาในปี 2531 ทรงร่วมบอกสักวากลอนสดเรื่องพระอภัยมณีตอนต่อจากผีเสื้อสมุทรลักพาพระอภัยมณี และในปี 2534 ทรงสักวากลอนสดเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนพลายงามอาสาจัดแสดงที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจังหวัดนครนายก งานนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีเป็นเจ้าภาพจัดขึ้นระหว่างวันที่ 23 ถึง 26 กรกฎาคม มี 64 สถาบันอุดมศึกษาเข้าร่วมงานมีนิสิตนักศึกษารวมทั้งครูดนตรีไทยเข้าร่วมงานกว่า 1,300 คนเพื่อส่งเสริมให้นิสิตนักศึกษาตระหนักถึงคุณค่าของศิลปะการบรรเลงดนตรีไทยตลอดจนเป็นการเข้าร่วมกิจกรรมทางวัฒนธรรมสร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้เผยแพร่ผลงานด้านดนตรีไทยจากสถาบันอุดมศึกษาทั่วประเทศในระดับชาติ ในการนี้ทรงบรรเลงดนตรีไทยเพลงชื่นชุมนุมกลุ่มดนตรีและเพลงกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ที่ทรงพระราชนิพนธ์ขึ้น นอกจากนี้มีเพลงโหมโรงไอเรศซึ่งจัดว่าเป็นเพลงโหมโรงที่ยอดเยี่ยมที่สุด ทั้งสำนวนทำนองและวิธีดำเนินลีลาในส่วนของกิจกรรมภายในงานประกอบด้วยการบรรเลงดนตรีไทยวงเดี่ยวสถาบันและวงกลุ่มสถาบันการแสดงชุดศรีวิชยคีตาการแสดงชุดแขกขาวเถาออกระบำศรีวิชัยรวมทั้งพิธีส่งมอบตราสัญลักษณ์งานดนตรีไทยอุดมศึกษาแก่ผู้แทนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เจ้าภาพงานดนตรีไทยอุดมศึกษาครั้งที่ 47
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ออกรับรองปลัดกระทรวงศึกษาธิการ กรรมการคุรุสภา ในโอกาสนำครูอาวุโสประจำปี 2564 เข้ารับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ ประกาศนียบัตรและเงินช่วยเหลือ วันนี้เวลา 14 นาฬิกาที่ศาลาดุสิตาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายจิรายุอิสรางกูลณอยุธยาองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ออกรับนายยศพลเวนุโกเศศรองปลัดกระทรวงศึกษาธิการกรรมการคุรุสภาพร้อมด้วยคณะกรรมการมูลนิธิช่วยครูอาวุโสในพระบรมราชูปถัมภ์เจ้าหน้าที่สำนักงานเลขาธิการคุรุสภาและครูอาวุโสประจำปี 2564 เพื่อเข้ารับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ โดยคณะกรรมการมูลนิธิได้พิจารณาคัดเลือกบุคคลผู้มีคุณสมบัติตามระเบียบของมูลนิธิ ประกอบด้วยครูที่ได้รับพระราชทานเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ ประกาศนียบัตรและเงินช่วยเหลือจำนวน 7 คน และครูที่ได้รับพระราชทานเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ ประกาศนียบัตรจำนวน 800 คน ทั้งนี้มูลนิธิช่วยครูอาวุโสได้ช่วยเหลือครูอาวุโสให้ได้รับพระราชทานเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ นับตั้งแต่ปี 2510 ถึงปี 2563 รวมจำนวน 161,402 คน ในจำนวนนี้มีครูอาวุโสที่ได้รับการช่วยเหลือทางการเงินจำนวน 2,147 คน เป็นจำนวนเงินกว่า 25,800,000 บาท
องคมนตรีเป็นประธานในพิธีปัจฉิมนิเทศโครงการฝึกอบรมพระนักเทศน์ทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่ 3วันนี้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นประธานในพิธีปัจฉิมนิเทศโครงการฝึกอบรมพระนักเทศน์ทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่ 3 ณ อาคารสิริภักดีธรรมวัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร โดยโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยร่วมกับองค์การเผยแผ่วัดประยุรวงศาวาสวรวิหารและสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจัดขึ้นระหว่างวันที่ 10 ถึง 24 กรกฎาคม 2566 เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและส่งเสริมให้พระภิกษุและสามเณรซึ่งเป็นศาสนทายาทได้เรียนรู้วิถีแห่งการเทศนาได้อย่างถูกต้องเผยแผ่หลักธรรมคำสอนได้อย่างมีมาตรฐานรวมถึงสร้างแรงบันดาลใจแก่เด็กเยาวชนและประชาชนในการสืบทอดพระพุทธศาสนามีพระสงฆ์จากทั่วประเทศเข้ารับการฝึกอบรมจำนวน 71 รูปการอบรมแบ่งเป็น 3 ภาคได้แก่ภาคเจริญจิตภาวนาภาควิชาการและภาคปฏิบัติ โดยได้อาราธนาและเรียนเชิญผู้ทรงคุณวุฒิมาเป็นวิทยากรบรรยายถวายความรู้ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติตลอดหลักสูตร วัดประยุรวงศาวาสวรวิหารเป็นสำนักเทศนาที่โดดเด่นตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นโดยเฉพาะด้านการเทศนาลีลาสาลิกาป้อนเหยื่อซึ่งเป็นเทศนาที่มีเอกลักษณ์เป็นที่ชื่นชมนิยมและยกย่องของพุทธศาสนิกชนตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
องคมนตรีเป็นประธานในพิธีถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันนี้ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมเขตจตุจักรพลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเป็นประธานในพิธีถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 28 กรกฎาคม 2566 พร้อมด้วยผู้บริหารมหาวิทยาลัยราชภัฏ 38 แห่งทั่วประเทศ โดยจัดให้มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลและถวายพานพุ่มราชสักการะซึ่งอธิการบดีและผู้บริหารมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศได้กล่าวปฏิญาณตนหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ถวายสัตย์ปฏิญาณในการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษามาปฏิบัติเพื่อสร้างบัณฑิตราชภัฏให้มีทัศนคติที่ดีและถูกต้องมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีอาชีพมีงานทำและเป็นพลเมืองที่ดีมีวินัยรวมทั้งครองตนอย่างสมเกียรติของราชภัฏอันหมายถึงคนของพระราชาข้าของแผ่นดินอย่างเต็มความภาคภูมิ
หน่วยราชการในพระองค์ร่วมกับจิตอาสาพระราชทานจัดกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันนี้ที่โรงเรียนราชวินิตมัธยมเขตดุสิตหน่วยราชการในพระองค์ร่วมกับจิตอาสาพระราชทานคณะครูและบุคลากรโรงเรียนราชวินิตมัธยมโรงเรียนจิตรลดาและวชิราวุธวิทยาลัยได้บำเพ็ญสาธารณประโยชน์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 28 กรกฎาคม 2566 โดยมีนักเรียนทุกระดับชั้นร่วมทำความสะอาดบริเวณโดยรอบโรงเรียนรวมถึงปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในโรงเรียนให้สะอาดสวยงามเป็นระเบียบและถูกสุขลักษณะ โอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานอาหารไปพระราชทานเลี้ยงแก่จิตอาสาพระราชทานนักเรียนคณะครูและบุคลากรของโรงเรียนทุกคนที่ร่วมกันบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชประสงค์และทรงให้ความสำคัญที่จะให้ประชาชนทุกหมู่เหล่ามีความรักความสามัคคีมีจิตอาสาร่วมกันบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ซึ่งข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์จิตอาสาพระราชทานและประชาชนจิตอาสาได้น้อมนำพระบรมราโชบายมายึดถือปฏิบัติร่วมกันทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทนเพื่อเป็นแบบอย่างของการเป็นข้าราชการและประชาชนที่ดีมีความเสียสละอุทิศตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้หน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ออกบริการผ่าตัดทำหมันและฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นวันสุดท้าย วันนี้ที่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้ออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ตามที่จังหวัดได้ขอพระราชทานความช่วยเหลือเพื่อควบคุมประชากรสัตว์จรจัดภายในวัดและชุมชนใกล้เคียง ปัจจุบันวัดพระมหาธาตุอยู่ระหว่างการขอขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกภายในปี 2567ทั้งยังเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานโดยมีหน่วยงานในพื้นที่อาทิสำนักงานปศุสัตว์เขต 8 สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดเทศบาลนครนครศรีธรรมราชวิทยาลัยสัตวแพทยศาสตร์อัครราชกุมารีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์มณฑลทหารบกที่ 41 และมูลนิธิเพื่อสุนัขในซอยจังหวัดภูเก็ตหรือซอยด็อกร่วมกันให้ความรู้การป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าปลูกจิตสำนึกการเลี้ยงสัตว์อย่างมีความรับผิดชอบและการไม่นำไปปล่อยเป็นภาระของวัด ตลอดระยะเวลา 5 วันในการออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ตั้งแต่วันที่ 20 กรกฎาคมที่ผ่านมาได้ทำการผ่าตัดรักษาโรคและทำหมันสุนัขบนรถผ่าตัดเคลื่อนที่ 60 ตัวรวมทั้งมีผู้นำสัตว์เลี้ยงและสัตว์จรจัดจากบริเวณโดยรอบ 5 วัด 6 ชุมชนไปรับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า 915 ตัวและผ่าตัดทำหมัน 856 ตัวทำให้ช่วยควบคุมอัตราการขยายพันธุ์สร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อยภายในวัดสอดคล้องตามหลักเกณฑ์พิจารณาการขึ้นบัญชีมรดกโลกกับยูเนสโก
สารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 28 กรกฎาคม 2566 วันนี้นำเสนอโครงการพัฒนาคลองเปรมประชากรตอนที่ 2
นับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นทรงราชย์ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขแห่งราษฎรอย่างเป็นอเนกประการทรงห่วงใยและตระหนักถึงความอยู่ดีมีสุขของประสบนิกรทุกหมู่เหล่า จึงมีพระราชปณิธานที่จะสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆเพื่อความวัฒนาผาสุกของประชาชนชาวไทยและความเจริญก้าวหน้าของชาติบ้านเมือง พระบรมราโชบายในการพัฒนาแม่น้ำลำคลองและแหล่งน้ำต่างๆที่เกิดความเสื่อมโทรมไปตามกาลเวลาเกิดขึ้นจากพระราชประสงค์ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในด้านต่างๆพื้นที่ใดที่ประชาชนประสบปัญหาความทุกข์ยากเดือดร้อนก็จะพระราชทานความช่วยเหลือบรรเทาอย่างทันท่วงที โครงการพัฒนาคลองเปรมประชากรเป็นโครงการนำร่องในการพัฒนาและฟื้นฟูแหล่งน้ำให้กลับมามีความอุดมสมบูรณ์เพื่อให้ประชาชนมีความสุขและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แต่เดิมคลองเปรมประชากรเป็นคลองที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ขุดขึ้นเริ่มต้นตั้งแต่บริเวณหน้าวัดสมนัสวิหารยาวไปจนถึงอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยารวมระยะทางกว่า 50 กิโลเมตรซึ่งช่วยร่นระยะทางการสัญจรทางน้ำระหว่างกรุงเทพมหานครกับพระนครศรีอยุธยาให้สั้นลงอีกทั้งยังเป็นการขยายพื้นที่การเพาะปลูกในบริเวณใกล้เคียง แต่ทว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาคลองเปรมประชากรประสบปัญหาการรุกล้ำโดยมีสิ่งปลูกสร้างรุกล้ำลำคลองเป็นจำนวนมากส่งผลให้ทางน้ำแคบลงคลองจุน้ำได้น้อยลงรวมทั้งปัญหาอื่นๆที่เกิดขึ้นตามมากับการขยายตัวของชุมชนเช่นปัญหาน้ำเน่าน้ำเสียปัญหาการทิ้งขยะลงคลองทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ทำให้กีดขวางทางสัญจรระบายน้ำจนกลายเป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดน้ำท่วมขังเมื่อฝนตกปริมาณมากๆหรือมีการผันน้ำเข้ามาในพื้นที่ก็จะทำให้น้ำเอ่อล้นขึ้นมาบนฝั่ง ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หน่วยราชการในพระองค์ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชนเข้าไปดำเนินโครงการพัฒนาคลองเปรมประชากร โดยมีประชาชนจิตอาสาจากโครงการจิตอาสาพระราชทานเข้ามามีส่วนในการประกอบกิจกรรมสาธารณประโยชน์ต่างๆเพื่อเสริมสร้างความสมัครสมานสามัคคีของคนในชาติโดยเริ่มดำเนินโครงการเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2560 โครงการพัฒนาคลองเปรมประชากร เป็นการฟื้นฟูคลองเปรมประชากรทั้งระบบ ทั้งการสร้างเขื่อนระบายน้ำและขุดลอกคลอง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำ ป้องกันน้ำท่วม บำบัดน้ำเสีย รวมทั้งพัฒนาที่อยู่อาศัย โดยมีการจัดระเบียบและวางผังที่อยู่อาศัยใหม่ พร้อมทั้งสร้างระบบสาธารณูปโภคต่างๆ เพิ่มพื้นที่สีเขียวริมคลอง จัดทำลานกีฬา สถานที่สันทนาการ และแหล่งเรียนรู้ของชุมชน ชุมชนประชาร่วมใจ 1 และ 2 ที่มีครัวเรือนรวม 481 ครัวเรือน เป็น2ชุมชนแรกในคลองเปรมประชากรที่มีการพัฒนา จากเดิมที่มีสิ่งปลูกสร้างรุกล้ำเข้าไปในลำคลอง ได้มีการพัฒนาบ้านเรือนที่อยู่อาศัยริมคลองที่ถูกต้องตามกฎหมาย เป็นบ้านที่สวยงามน่าอยู่ มีสภาพแวดล้อมที่ถูกสุขอนามัย ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี แนวพระราชดำริในการพัฒนาและฟื้นฟูแม่น้ำลำคลอง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงไม่ได้เป็นเพียงการปรับปรุงคูคลองให้กลับมาสวยงาม แต่ยังรวมถึงประโยชน์ที่จะได้รับจากแหล่งน้ำ ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยของประชาชน เส้นทางคมนาคมสัญจร หรือประสิทธิภาพการระบายน้ำ เพื่อช่วยป้องกันน้ำท่วม และเหนืออื่นใด คือการสร้างสังคมที่น่าอยู่ เข้มแข็ง และปลอดภัย อันเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน อย่างยั่งยืนตลอดไป
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 28 กรกฎาคม 2566 ผ่านระบบออนไลน์ ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 23 ถึง 29 กรกฎาคม 2566 และขอเชิญชวนประชาชนร่วมนั่งสมาธิเจริญจิตภาวนาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสดังกล่าว ผ่านแอปพลิเคชัน สมาธิเสบียงบุญ บันทึกเวลาการทำสมาธิเจริญจิตภาวนาตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 18 กรกฎาคม 2566 เวลา 8 นาฬิกา ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะ วันนี้คุณปิยณีเทียมอมพรและดิฉันธนสรอมตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ